สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันพุธที่สองกรกฎาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกเวคาริก้าของฟินแลนด์นะครับไปที่คู่ของอินเตอร์ตูคูนะครับพบกับ มาริฮามนะครับอินเตอร์ตูคูเนี่ยเล่นมาสิบสองนัดนะครับเป็นการชนะเจ็ดเสมอห้ายังไม่แพ้ใครนะครับมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนนะครับ ขณะที่ทางด้าน ของมาริฮามนะครับตอนนี้เนี่ยมาริฮามเนี่ยเล่นมา สิบสามนัดนะครับเป็นการชนะสี่ เสมอสองและก็แพ้เจ็ด มีอยู่สิบสี่คะแนนนะครับ เกมล่าสุดของอินเตอร์ตูคูนะครับเป็นเกมที่บุกไปเสมอกานิสตันนะครับสองประตูต่อสองนะครับขณะที่มาริฮามนะครับเป็นเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่บุกไปแพ้ เอส เจ เค นะครับหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ ตามโจทย์คู่นี้นะครับอินเตอร์ตูคูต้องชนะ สองประตูเป็นอย่างน้อยครับและก็ลุ้นประตูที่สามเพื่อจะเฮเท่านั้นเองนะครับแต่ผมยังดูว่าอินเตอร์ตูคูเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเล่นในถิ่นด้วย น่าจะสองเม็ดนี้ครับลุ้นเม็ดที่สามคู่นี้ให้เชียร์ไปที่อินเตอร์ตูคูครับ